พ่อไม่รู้เนี่ย
นี่เดี๋ยวปอกโชว์บนต้นเลย เนื้อเหลืองไหม
เหลืองเหลือง
วันนี้ไม่เหลือง
ไปเหลืองเหลือง
เหลืองไหมเดี๋ยวดิ
เนี่ย
อ๋อ โหกำลังช้ำๆเลย นี่เดี๋ยวให้พี่อ้ำปอกให้ดู อ่ะอ่ะ <laughs> ถอดหมวกก่อนไหม นี่นี่นี่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
เหลืองไหมกล้องเหลืองไหมอุ้ยนั่น
โอ้ยแตก กล้องมันก็เหลืองมั่งไม่เหลืองมั่ง เนื้อมัน แต่เหมือนของจริงอะเนื้อจะเหลืองฝ่าในกล้องนะ
จริง
จริง ดูดิ
อืม
ไม่บอกก็รู้ว่าฟ้าลั่น
อ่ะ
เห็นปะ
ดูกล้องไหม โอ้
ไม่เหลืองอะไร
ไม่เหลือง
ฟ้าลั่นของแท้ปอกไปแตกไป
แต่มันเหลืองนะมันแก่จัดนะ
ใช่มันแก่จัดไง
เมื่อกี้มันจะสุกเหรอ
อืมไอ้ไอ้ที่เนื้อเหลืองอ่ะมันจะจะสุกแล้ว ให้ดูว่ามันสดของแท้ ยังยังไม่ได้เด็ดเลยปอกกินเลย จะรู้ว่าสดจากไร่ ไม้มือ อืมต้องปอกทุกลูกเลยไหม
อืม
<laughs>
เฮ้ยเหลืองไหมตรงไหนกล้อง
ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าเหมือนของจริงจะเหลืองกว่าดูดิ
อืม
ดูดิ
เหลือเขียว
นี่เดี๋ยวปอกโชว์อีกลูกหนึ่ง
อืม
เหลืองไหมนี่นี่
เออเหลืองทั้งกล้อง
ลูกนี้เหลืองของแท้
มันก็อยู่อันเดียวกันนะเดี๋ยวให้ให้ดูได้นะ
ใช่ นี่ต้นเดียวกันช่อเดียวกันเลยนะเนี่ย แต่ความเหลืองต่างกัน
โอ้แตกแล้วเนี่ย
โอ้แตกแล้ว เหลืองแล้ว
เหลืองนี่
เนื้อเหลือง
เออนี่เหลืองเพราะมันแตกกันด้วย อ๋อเหลืองหมดแล้วป้าเจี๊ยบ
อืม
เพราะว่ามันไอ้นั่นมันอาจจะลูกเล็กมาหน่อย
อืมเหลือง เหลืองแล้ว อันเมื่อกี้ที่ป๊อปนั่นน่ะคือสุก
อันนั้นอันนั้นมันสุกเลย
อืมเมื่อกี้มันสุก
นี่มันเหลือง บอกลึกหน่อยได้ลูกนี้ถ้ามันไม่ลึกมันก็จะเขียว
ดูแตกเลยหืม
อืม เห็นตอนแตกไหม
เห็นดิเมื่อกี้นึงโป๊ะเลยอ่ะ นี่ดูอันอันเนี้ยอยู่ช่อเดียวกับลูกเมื่อกี้เลยนะแต่ว่าเห็นปะความเหลืองมันต่างกัน โอ้โหอันเนี้ยเนื้อเหลืองน่ากินมากเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันดิ
อืมเยอะดี
ดูดิสองสี
เฮ้ยอยู่ล้างนิ้วมองมันดำ
<laughs> เนี่ยสองสีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะล้างก่อนแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้มือพ่อมือพี่อ้ำดำไปหน่อย ล้าง
นี่นะครับเราจะมาล้าง
นี่เดี๋ยวเราล้างกันหน่อยเมื่อกี้มือพี่อ้ำปอกไปออกมาดำไปหน่อย โอ้
แล้วกินโชว์นะ นะคะ
นี่อ่ะกินกิน
สดสดจากเล่นนี่นะครับจะมีขั้วอยู่ติดกับต้นอยู่เลยนะครับ
อ่ะกินกินโชว์เลย
อือหือ อร่อยมากครับ
<laughs>
อืม
โอ้
อืม
สดสดของแท้เลยไหม
อืมนะครับอืมเฟรชจากต้นเลยครับ
ไง
เฟรชจากต้นเลยครับเนี่ย
อ๋อโอเค <laughs> นะ
อืม
โอ้
หวานเจี๊ยบ
กินโชว์เหมือนลูกใช่ไหม เมื่อกี้ลูกกัดตรงนี้ไปกัดสดๆเลย อร่อยกรอบมัน
ฮะมันจริงอะ
ยิ่ง
ถึงมากเลย
โอ
ดู
้ อืม
โอ้ไฟอืมอร่อยดูดูนี่ค่ะดูนี่
อืม อืม
วางยางเลยลูกอย่ากลัวหลุดนะ
อืม
อืม อืมอืม อร่อย